ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็จะมาเล่นเกม Dragon Ball Legends นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ นี่ผมก็เริ่มใหม่มาหลายรอบแล้วจนกว่าจะได้เปจิโต้อีกครั้งเปจิโต้ เปจิโต้แบบเปจิโต้ซุปเปอร์ไซย่าก็จะได้อะโหอยากได้ซุปเปอร์ไซย่ามากนะไม่อยากได้นั่นแล้ว ไม่อยากได้บูแล้ว เฮ้ย เอ้ยมาว่ะ <laughs> คุณไอ้นี่มาว่ะ มาสุ่มอันต่อไปหนึ่งร้อยครับ อันอันนี้อันต่อไปแน่น่ะถ้าอันต่อไปได้นี่โอ้โหดีมากเลย อุ้ยได้จริงว่ะ เอาไม่ได้จะ อีกทีมนี่ไม่ได้ละ <laughs> หมดกัน มา ต่อไปอันนี้ โอ้ธรรมดา ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยค้างทุกคนเฮ้ย ทุกคนค้าง ค้างตรงเนี้ยดูดิ ว้าว เป็นอะไรมากเนี่ย